มันจริงๆเราอยากช่วยจริงๆเพราะว่า
มือสั่นมือไม้กดผิดไปหมดแล้ว
ใจ
ตอนที่น้ำท่วมอุบลนะอันนี้พุ่งตรงพี่บินไปช่วยคนอีสาน
มันใจฟู
คืออุบลราชธานีอ่ะพี่ดิวเป็นคนอีสานเนี่ยพี่น้องแล้วแบบพี่บินไปช่วยคนอีสานตอนนั้นคือแบบเราก็ได้ร่วมแบบสมทบทุนอะไรไปนิดๆหน่อยๆตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบ ประสบความสำเร็จมากก็แบบช่วยเหลือมี100 200แล้วก็ช่วยไปเนาะตอนพี่บินคือแบบเป็นฮีโร่มาก
ต้องครับ
แล้ววันนี้พี่ดิวก็รู้สึกว่าแบบพี่ดิวมาใต้ใช่ไหมแล้วอย่างแบบนราธิวาสพี่ลงไม่ได้ อย่างปัตตานีบางส่วนเราก็ไปไม่ได้แต่ตอนนี้ เราแค่อยากจะ support ทีมพี่บินบรรลือฤทธิ์ร่วมกตัญญูทุกคน คือพี่ก็เลยแบบว่าบริจาคให้พี่บินไปเลย300,000 บาทจริงๆนะอันนี้พูดตรงๆไม่ได้คิดอะไร โห อยู่ช่วยกู้ภัยช่วย ร่วมกตัญญูเนาะ
ใช่ครับ
พี่บินบรรลือฤทธิ์
มูลนิธิร่วมกตัญญู
พี่บินบรรลือฤทธิ์
มูลนิธิร่วมกตัญญูหมายถึงมูลนิธิของพี่ดิว
อ๋อ
ชื่อนี้นะ เผื่อพ่อพิมพ์ในสลิป
บันทึกประวัติศาสตร์นะครับช่วยเหลือคนดีด้วยกันเอาตรงๆถูกไหมลูก
ถูกต้องครับ
ช่วยเหลือคนดีด้วยกันน่ะ โอ้ยสั่นน่ะ
กดผิดกดถูกไว้หมดแล้ว
ไม่คือใจอ่ะอยากช่วยพี่บินบรรลือฤทธิ์ตั้งนานแล้วแล้วแบบว่าเราก็แบบว่ามาทำให้ นี่ก่อนไงครับก็เลยแบบ ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ ก็มอบให้ มูลนิธิร่วมกตัญญูบินบรรลือฤทธิ์นะครับคือแบบ คือบันทึกประวัติศาสตร์จริงขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกมากแล้วก็ขอบคุณแบบทุกคนที่ support พี่ดิวด้วยนะครับมากๆเลยคืออยากให้รู้ว่าทำด้วยใจจริงๆรักทุกคนนะครับเอาต่อไป อ่ะสลีปเดี๋ยว พี่บินก่อนไหม
พี่ปอนก่อน
เอาพี่ โอเค พี่ปอนพี่ดิวได้ติดต่อไปหาพี่ปอนแล้วนะทุกคนก็คือคุยกันแล้วพี่ปอนก็คือว่าแบบให้เป็นสมทบทีมกู้ภัยกันแล้วกันนะครับก็คือแบบว่าทุกทีมคือเก่งมากๆ
ทำไมพ่อสั่นนะ
มันแบบ คือเราทำบุญจนเรารู้สึกแบบว่าเราแบบ เราจะปลื้มคนที่เราเห็นจริงแท้แน่นอนว่าเขาทำจริงๆแล้วเราก็
อ่า
ไม่ใช่แค่อินนะครับเราอยาก support จริงๆสุดๆตอนนั้นก็ตอนที่น้ำท่วมเชียงรายพี่ดิวก็โอนให้พี่บุ๋มปนัดดาไป100,000 บาทนะอันนี้พี่บุ๋มก็โพสต์ให้ก็พี่บุ๋มด้วยนะครับน่ารักมาก
โต๊ะ
โอนให้ สมาคมสายทานน้ำใจนะครับน้องปอนนะ100,000 บาทนะครับสมทบจากพี่ดิวธีรภัทร
ต่อไป แสดงว่าต้องใช้แฟลชสอง
ต่อไป